สวัสดีครับ ผมสุภเชษฐ์ คุณาลักกุล หุ้นส่วนสายงานที่ปรึกษาธุรกิจ เค พี เอ็ม จี ประเทศไทย วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ IT General Control หรือการควบคุมทั่วไปเกี่ยวกับระบบสารสนเทศ โดยหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ มีเริ่มต้นตั้งแต่เราจะมาทำความเข้าใจกันว่า IT General Control คืออะไร ต่อจากนั้นผมจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าการนำ ไอ ที เข้ามาใช้ในการทำงาน เราต้องระมัดระวังในเรื่องอะไรบ้าง นอกจากนี้ความท้าทายในการทำงานโดยใช้ ไอ ที ในปัจจุบันก็มีส่วนสำคัญ เราจะมาเรียนรู้กันว่าเราจะใช้งาน ไอ ที อย่างไรให้มีประสิทธิผลมากที่สุด สุดท้ายผมจะแนะนำให้ฟังว่าเราต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างในการนำ ไอ ที เข้ามาใช้ในการทำงานในปัจจุบันครับ การทำงานในปัจจุบันเราต้องใช้ ไอ ที เข้ามาทำงานค่อนข้างมาก ทีนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับคำว่าการควบคุมทั่วไปด้านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือเรียกสั้นๆว่า ไอ ที จี ซี ไอ ที จี ซี เป็นการควบคุมทั่วไปเกี่ยวกับระบบสารสนเทศ โดยเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมการควบคุม เพื่อให้ระบบสารสนเทศที่นำเข้ามาใช้ในกระบวนการทำงานของทุกๆองค์กร มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล รวมไปถึงการจัดการให้สภาพแวดล้อมการควบคุม ไม่ว่าจะเป็นระบบสารสนเทศ หรือด้านดิจิทัลต่างๆ นั้น สามารถผนวกเข้ากับการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เมื่อเราทราบความหมายของ ไอ ที จี ซี แล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่า ไอ ที จี ซี มีความสำคัญต่อองค์กรอย่างไร ไอ ที จี ซี จะเป็นตัวเชื่อมโยงเพื่อให้กระบวนการทำงานในทุกๆกระบวนการมีความเชื่อมโยง ผ่านสภาพแวดล้อมการควบคุมด้าน ไอ ที ที่ดี ฉะนั้นองค์กรต่างๆ ควรมีการจัดให้สภาพแวดล้อมการควบคุมด้าน ไอ ที อยู่ในระดับที่องค์กรสามารถมั่นใจได้ว่ากระบวนการทำงานต่างๆ จะสามารถเชื่อมโยงกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลครับเมื่อเราทราบถึงความสำคัญของ ไอ ที จี ซี แล้ว ทีนี้ลองมาดูกันว่าตัวอย่างของการนำ ไอ ที จี ซี มาประยุกต์ใช้มีอะไรบ้าง ตัวอย่างแรก การควบคุมการเข้าถึงฐานข้อมูลและระบบงาน ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลในระบบ ทั้งที่เป็น General User และ Super User รวมถึงการยกเลิกสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลของพนักงานที่ลาออกไปแล้ว การกำหนด password สำหรับข้อมูลที่พนักงานแต่ละคนมีสิทธิ์เข้าถึงได้ รวมถึงการกำหนดให้มีการป้องกันการติดตั้งโปรแกรม หรือเว็บไซต์ที่ไม่จำเป็นสำหรับการทำงานในองค์กร ตัวอย่างที่สอง การควบคุมระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ หรือ Computer Operation เช่น การควบคุมฐานข้อมูลให้มีการสำรองข้อมูลอย่างเหมาะสม หรือการกำหนดให้มีการรักษาความปลอดภัยของการเข้าถึงฐานข้อมูลขององค์กร ตัวอย่างที่สาม การควบคุมเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงระบบปฏิบัติการ หรือระบบเครือข่าย เพื่อให้การอัปเกรดระบบปฏิบัติการ หรือระบบเครือข่าย มีความเป็นปัจจุบันมากขึ้น รวมถึงมีความหลากหลาย และปลอดภัยมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันครับ ตัวอย่างสุดท้ายเป็นการควบคุมเกี่ยวกับความปลอดภัยของระบบและฐานข้อมูล ตัวอย่างเช่น การควบคุมการใช้ password ในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นการเซตนโยบายให้มีการตั้งค่า password ให้เป็นไปตามพารามิเตอร์ที่ควรจะเป็น เพื่อรักษาความปลอดภัยในการเข้าถึงข้อมูลในแต่ละชั้น การเซตพารามิเตอร์ของค่า password ให้มีความปลอดภัย ทั้งที่เป็น best practice และเป็นไปตามนโยบายขององค์กร การมีการกำหนดให้มีการเปลี่ยน password ในทุกๆ สามสิบ วันหรือ เก้าสิบ วันเป็นอย่างน้อย นอกจากนั้นการกำหนดให้มีการทำเรื่องของ Cyber Security หรือการรักษาความปลอดภัยด้านไซเบอร์ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่องค์กรควรจัดให้มีขึ้น เพื่อให้มั่นใจว่าการทำงานด้าน ไอ ที จะมีความปลอดภัยมากที่สุดครับ นอกเหนือจากตัวอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้น สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันในการสร้างสภาพแวดล้อมการควบคุมด้าน ไอ ที ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ก็คือการสร้าง awareness ให้กับพนักงานในองค์กร ได้ตระหนักรู้ถึงความสำคัญและความปลอดภัยในการใช้เทคโนโลยี หรือ ไอ ที เข้ามาใช้ในการทำงานในองค์กรครับ จากตัวอย่างที่กล่าวมาแล้ว เรามาดูกันว่าการนำ ไอ ที มาใช้ในการทำงานในปัจจุบันเป็นอย่างไร จากสภาพแวดล้อมการทำงานในปัจจุบัน สภาพสังคม และเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป เราจะได้ยินคำว่า work from anywhere มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่บ้าน การทำงานที่ co-working space หรือไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนๆ เราจะมีวิธีการทำงานให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลได้อย่างไร วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีที่ทำให้ทุกคนสามารถทำงานโดยใช้ ไอ ที เข้ามาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ อย่างแรก การจัดให้มีสภาพแวดล้อมการทำงานที่เหมาะสม โดยไม่อยู่ในตำแหน่งที่มีคนเดินพลุกพล่าน หรือสามารถมองเห็นหน้าจอของเราขณะทำงานได้ ข้อ สอง การปฏิบัติงานอย่างเหมาะสมของ User ไม่ว่าจะเป็นการล็อกหน้าจอคอมเมื่อไม่ใช้งาน ไม่เขียน password แปะไว้ที่โน้ตบุ๊ก หรือการไม่เปิดเผยข้อมูลสำคัญในที่สาธารณะ ข้อ สาม ระบบปฏิบัติการที่มีความพร้อมเมื่อต้องอยู่นอกสำนักงาน และการอัปเดตระบบปฏิบัติการเพื่อให้เป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา เพื่อลดความเสี่ยงของการทำงานที่ไม่สามารถดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงต้องมีการติดตั้ง firewall เพื่อป้องกันบุคคลภายนอกเข้ามาในฐานข้อมูลขององค์กร ข้อ สี่ การกำหนดการเข้าถึงข้อมูลให้เหมาะสมตามลำดับขั้นความสำคัญและชั้นความลับของข้อมูล เมื่อมีการทำงานผ่าน Shared Drive หรือเมื่อมีการใช้อุปกรณ์และพื้นที่ร่วมกัน การต่อเชื่อมสัญญาณ Wi-Fi โดยควรหลีกเลี่ยงสัญญาณ Wi-Fi ที่เป็น Public Wi-Fi หรือ Wi-Fi ที่ต้องใช้มีการใช้ Password หรือ ไอ ดี ร่วมกัน เพื่อลดโอกาสในการละเมิดความปลอดภัยขององค์กร ข้อสุดท้าย องค์กรควรจัดให้มีแผนก ไอ ที Support เพื่อคอยช่วยเหลือและสนับสนุนการทำงานของ User จากภายนอกองค์กร เพื่อให้การทำงานของ User จากภายนอกองค์กรมีประสิทธิภาพมากที่สุด และทั้งหมดที่กล่าวมาก็เป็นตัวอย่างของสถานการณ์ปัจจุบันในการนำ ไอ ที เข้ามาใช้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากที่สุดในองค์กรครับ การบริหารจัดการข้อมูลก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในปัจจุบัน เรามาดูกันว่าเราจะสามารถบริหารจัดการฐานข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไรครับ ข้อแรก การเพิ่มขึ้นของความต้องการของธุรกิจที่หลากหลายมากขึ้น ด้วยสภาพแวดล้อมของธุรกิจและสภาพเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งมีความซับซ้อนมากขึ้น ดังนั้นระบบสารสนเทศที่องค์กรจะนำมาใช้ในองค์กร ควรจะต้องมีการพัฒนาให้รองรับกับธุรกิจ และสภาพการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปและซับซ้อนมากขึ้น ดังนั้นสภาพแวดล้อมการควบคุมทางด้าน ไอ ที ควรจะต้องมีการพัฒนาให้มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมขององค์กรที่เปลี่ยนแปลงไป ข้อต่อมาการศึกษาเพื่อประเมินความเป็นไปได้ โดยต้องพิจารณาว่าระบบ ไอ ที ที่องค์กรจะนำมาใช้นั้น มีความเหมาะสมและมีความคุ้มค่าต่อการนำมาใช้ในองค์กรหรือเปล่า ข้อ สาม การพัฒนาบุคลากรด้าน ไอ ที ให้มีความรู้ความสามารถในการรับมือกับปัญหาที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคต ข้อ สี่ การรับมือกับการโจมตีทางด้านไซเบอร์ หรือ Cyber Security โดยบริษัทควรมีนโยบายและมาตรการเพื่อรองรับความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์ให้มากขึ้น รวมถึงต้องมีการอบรมให้พนักงาน มีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักว่าความปลอดภัยทางด้าน Cyber Security เป็นสิ่งสำคัญลำดับต้นๆขององค์กร นอกจากนี้การรักษาความปลอดภัยทางด้าน ไอ ที หรือว่า ไอ ที Security ที่จะต้องมีการรักษาข้อมูล โดยการกำหนด User อย่างเหมาะสม องค์กรควรพิจารณาความคุ้มค่าของการนำระบบสารสนเทศเข้ามาใช้ โดยพิจารณาถึงประโยชน์ที่องค์กรจะได้รับจากการพัฒนาระบบสารสนเทศใหม่ๆ ให้เหมาะสมกับขนาดและความซับซ้อนของธุรกิจขององค์กร นอกจากนี้ด้วยพฤติกรรมการทำงานในปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไป สภาพแวดล้อมการทำงานที่เอื้อให้พนักงานมีการทำงานจากข้างนอกมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน work from home หรือ work from anywhere จึงมีการจัดเก็บในสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ หรือ Cloud หรือ online database มากขึ้น ฉะนั้นการปกป้องข้อมูลที่อยู่บนสื่อออนไลน์ เป็นสิ่งที่มีความท้าทายเป็นอย่างมาก โดยองค์กรควรให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ จากที่กล่าวมาจะเห็นว่า ไอ ที จี ซี เป็นกระบวนการควบคุมขั้นพื้นฐานที่มีความสำคัญ เพราะจะเป็นตัวช่วยให้กระบวนการทำงาน และกระบวนการควบคุมภายในของทุกระบบงานมีความสัมพันธ์ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยองค์กรควรต้องมีการศึกษาและทำความเข้าใจกระบวนการด้าน ไอ ที ขององค์กร และมีการออกแบบนโยบายด้าน ไอ ที ให้มีความเหมาะสมกับองค์กรและกระบวนการทำงาน สุดท้าย องค์กรควรต้องมีการทบทวน และปรับปรุงนโยบายการทำงานด้าน ไอ ที ให้มีความสอดคล้อง และรองรับต่อความท้าทาย กับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และสภาพแวดล้อมการทำงานในอนาคตครับ